สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผมนี่คือ Ford Ranger นะฮะหน้าก่อนเปลี่ยนโฉมเลยนะครับ แล้วหน้านี้นิยมมากนะครับ แล้วได้สีแดงตรงตามนี้เลยจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ได้สเปคเดิมๆนะ เรามาดูสภาพด้านหน้ากัน ไฟหน้าเนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยใส่ใจว่าถ้าเป็นตัวโลโลเนี่ยรายละเอียด detail ข้างในเนี่ยไม่มีนะพันไม่รู้พันเคยสังเกตเปล่ารายละเอียดจะไม่อย่างนี้ แต่นี่คือโอ้โหไฟแทบจะกลายเป็น Transformer แล้วนะฮะตัวโลโลเนี่ยไฟเนี่ยเขาจะแบบว่านิดๆหน่อยๆ ไม่มีเล่นพวกเส้นพวกอะไรต่างๆ อันนี้ครบหมดหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียม เงาวิ้งเลยนะฮะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ใสกิ้ง ไม่ต้องขัดไม่ต้องแตะอะไรอีกแล้ว แล้วที่สำคัญคันนี้เซอร์ไพรส์เดี๋ยวค่อยพาไปดูว่าข้างในเซอร์ไพรส์ยังไงนะ เส้นต่างๆ ล้อแม็กสเปคเดิมๆนะครับ บันไดข้าง โครเมียมด้านข้างนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงกระจก หรือว่าตรงมือจับประตูนะ ครบหมด ทรงโป่งเป๊ะนะฮะ รถคันนี้ไม่ได้ผ่านการยกสูงหรือตกแต่งแบบที่ Ford Ranger หลาย ๆ หลาย ๆ คันเนี่ย ตามท้องถนนทำกัน อันนี้ได้เดิม ๆ เลยนะฮะ โอเค ฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ใครที่กำลังหารถกลับบ้านปีใหม่ ผมไม่สนบ้านเลยทั้งสิ้นนะ ผมอยากให้คุณได้คันนี้กลับไป เพราะว่าไหน ๆ ก็ไหน ๆ มาดูข้างในกัน คุณได้เกียร์ออโต้ นานโคตรกว่าผมจะได้มานะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda สี่ ประตูหรือรถอะไรที่ สี่ ประตูแล้วได้เกียร์ออโต้เนี่ยแม่งไปโคตรไวนะแล้วส่วนใหญ่มาจาก YouTube ผมทั้งนั้น คือ เอฟ ซี เราเหมือนอะไรวะเหมือนพวกนักล่าเหมือนไฮยีน่าเหมือนไฮยีน่าเหมือนพวกล่าสัตว์เหมือนแบบเหมือนทุกอย่างเหมือนอสุรกายเหมือนแบบคือคือเขาล่ารถของพวกผมเว้ยผมผมไม่ได้อวดอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงทุกคันที่แบบหายากหรือเกียร์ออโต้มาเนี่ยต่อให้เป็นรถตลาดเนี่ย ผมขายแม่งหมดเกลี้ยงคันนี้ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังเล็งอยู่เนี่ยรีบมาได้รีบมาเอาไปเลยนะครับ สภาพเบาะดูดิ เมื่อกี้น้องพันถ่ายดูแล้วปีกแม่งไม่มีล้มเลยนะครับ แล้วก็สีไม่มีซีด iPhone ผมเนี่ย สิบสาม Pro Max เนี่ยไม่สามารถจับให้คุณดูได้เลย เพราะเขาพยายามที่จะเห็นเบาะให้ขาวที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณมาดูกับลูกตาของคุณเองเนี่ยโคตรสะอาด พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียว พวงมาลัยนะฮะไม่มีตำหนิเลย แล้วก็เป็น multifunction ใช้งานได้หมด อันนี้คือจอเดิมๆเลย แม่มเอ้ยโคตรสุดยอดเลยว่ะพันช่องแอร์แม่งอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะกังวลเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ผมตกตบกระโหลกคุณพัว นะฮะ คันนี้เนี่ยขนาดป่าลมเนี่ยกับเด็กในเต็นท์หลายคนบอกว่าเป็น Ford ที่สวยที่สุดเลยตั้งแต่ได้มานะครับทรงดีนะฮะหลายๆอย่างดีหมดขับยังดีอ่ะเอางี้คุณไม่ต้องจองเลยก็ได้นะฮะไม่ต้องจองให้ผม คุณมาลองขับก่อนก็ได้แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมท้าเลยปกติผมจะไม่เคยบอกให้คนต่างจังหวัดจองนะจองมาให้ผมแสนหนึ่งนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามีแต่เขาจองเก้าบาทเก้าสิบบาทช่างหัวแม่งแต่คันนี้ผมมั่นใจโคตรคุณจองให้ผมแสนหนึ่งเลยนะครับแล้วผมจะไปส่งถึงที่ นะฮะพันก็รู้แล้วก็หลายๆคนรู้ที่อยู่กับผมมาผมไม่เคยเรียกเงินจองแต่คันนี้แม่งดีถึงขนาดที่ผมท้าให้คุณจองได้เลยนะครับเพราะผมมั่นใจมากว่าไปยังไงก็ต้องจบอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะครับแต่ว่ามันจะไปถึงคุณหรือเปล่าคนในกรุงเทพอาจจะมาเอาก่อนหรือจังหวัดใกล้เคียงอาจจะมาเอาก่อน ผมก็ไม่รู้นะครับ พลาสติกยังอยู่ครบเว้ยดูดิ ข้างในแม่งไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวแต่อันนี้ไม่ไม่ค่อยกล้าเปิดเลยนะเพราะเขาครอบอยู่นะครับ เล็บซ้ายไหลขวาถูกด้วยนี่คือ อาร์ อ่านว่าอะไร
Right right
ถูกต้องนะครับอยู่ครบหมด เนี่ยเห็นปะสภาพดี นะ ไม่มีใครอยากโดนยึดรถหรอกใช่ปะพันหรือไม่มีใครอยากขายรถที่ตัวเองรักแต่ด้วยเศรษฐกิจ ไม่ดีนะครับแต่ถ้าคุณยังมีโอกาสหรือคิดว่ารถคันนี้สามารถเอาไปทำมาหากินได้หรือเป็นรถคันแรกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยเหลือในชีวิตคุณได้คุณรีบมาเอา คันนี้แม่งโคตรดี นะครับแล้วปีเนี่ยปี สองพันสิบหก สองจุดสอง ดีเซล สี่ ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอัตราศึกเลยนะฮะ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับราคา สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็คุณจะเป็นเจ้าของคนที่สองนะครับอันนี้รถเนี่ย ไม่ใช่มือเดียวป้ายแดงแต่เป็นมือที่สองนะครับแล้วคุณก็จะเป็นมือที่สองอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้ไม่น้อยมากเจ็ดหมื่น
ยังไม่ได้ดูเลยเออจริงว่ะไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า สุดยอดไปเลยนะฮะสุดยอดไหม นะครับก็บางคนอาจจะงงว่าทำไมเราแต่งตัวแปลกๆวันนี้ผมเล่นเป็นพระเอกในละครคุณธรรมนะครับซึ่งมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องรถแต่ผมอยากจะเล่าวันนี้ผม คือเขาจะว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งเกินไปไม่รู้ว่ากินอะไรมานะครับแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมถ่ายคลิปโคตรเยอะ ดูดิด้านหลัง แทบไม่มีคนนั่งอ่ะ แทบไม่มีคนนั่งเลยนะ แม่งโคตรดีใครอยากจะเอามา turn เหรอเอามาได้เลยนะครับแล้วดูแผงประตูดิมีริ้วรอยนิดหน่อยนะเนี่ย ขนแมวนิดหน่อย นะครับ แต่โดยรวมโอเคมากนะ มาดูกันต่อ ว้าวมาก อันนี้ไม่ได้ซื้อจากตลาดมีนมาติดนะครับอันนี้ติดมากับตัวรถเลย ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายได้ด้านใน เอ็กซ์ แอล ที ยังอยู่นะครับโลโก้ Ford สติ๊กเกอร์ Ranger นะฮะแล้วก็กันชนท้ายใหม่กิฟไม่เคยกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับแม้กระทั่งขี้สนิมที่หลายๆคันเคยติดเนี่ยคันนี้ไม่มีเลยนะ เงามากวิ้งเลยนะครับแล้วเดิมๆจากเจ้าของเลยนะซึ่งเจ้าของเขารักโคตรสำหรับรถคันนี้ ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งนะครับ มาดูรอยอาร์ตกันต่อ ชัดเจน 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 เมื่อกี้ลูดไปกางเกงเปื้อนปะวะ ชัดเจนนะครับ ชัดมาก ชัดมาก นี่ ชัด ชัดสุดๆ นะครับ ไปดูกันต่อเว้ย วันนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับ High Rider นะฮะ ติดมาจากรถเลย ทรงด้านนี้สวย สวย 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 สวยมากนะ แทบไม่ต้องเชียร์อะไรเลย แต่ผมจะให้คุณดูแม่งทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วผมเพิ่งรู้ว่าไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้น แล้วถ้าคุณไม่เชื่อให้บริษัทตรวจรถที่มีมาตรฐานนะครับ มาตรวจได้เลยนะ ดูดิ ว้าว ว้าว นี่แม่งโมนาลิซาชัดๆพัน โอ้โห
ศิลปะงานศิลปะ
สุดยอดวะน้อง แล้วมันได้สีโปรดผมสีแดง ไม่อยากจะแนะนำอย่างนี้เลย เพราะมันเดิมเนี่ย แต่ถ้าใครคิดอยากจะแต่งเนี่ย พันคิดดู ล้อดำโป่งดำ ใครสนใจเนี่ย โทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ แล้วก็เอาช่างเอาเพื่อนเอาคนรู้ใจมาได้เลย แต่ผมไม่แคร์บ้าเลยทั้งนั้น เพราะผมรถผมแม่งสวยและดีอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ ก็มาดูรอยอาร์คกัน อันนี้ก็สำคัญนะ พี่ลืมสอนพันกับมุกไป ไอ้พวกนี้ก็สำคัญ เนี่ยดูเดิมเดิม ชัดมากเห็นปะชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนว่ารถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับ นี่ข้างใน พันลองมาฝั่งนี้ นั่นแหละเอียงข้างถูกต้อง โอเค เป๊ะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าคุณจะชอบคันนี้ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ